เวลาของ Jingle Bell Jingle Bell มาแล้วนะ <laughs> แปลว่าอะไร แปลว่าเข้าช่วงคริสต์มาสแล้วไงล่ะทุกคน แล้วก็วันนี้เรามาทำเมนูสุดคลาสสิกที่ขายกันทั่วโลกนะ นั่นก็คือคัพเค้กนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราจะมาธีมคริสต์มาสนะ ดูจากฉากหลังแล้วมันจะเป็นอะไรไม่ได้ละ เดี๋ยวสูตรจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะ แต่ว่าเราใช้สูตรนี้เนี่ยในการทำคัพเค้กมาหลายครั้งแล้ว ง่ายมาก เป็นสูตรที่ง่ายที่สุด แล้วก็อันนี้คือถ้วยคัพเค้กของ BoxJourney นะจ๊ะ มีขายนะ <laughs> tie-in สุดๆ <laughs> ที่เห็นตัวเนื้อเค้กเข้มๆนะทุกคน เพราะว่าเราลืมเตาอบนั่นเอง ก็ระวังอย่าลืมเตาอบกันนะคะ ทุกคนต้องคอยดูนะเนื้อเค้ก แล้วก็การแต่งหน้าเราใช้เป็นทั้งวิปครีมนะคะทุกคน แล้วก็ตัวบัตเตอร์ครีมตกแต่งได้ตามใจชอบเลย ถามว่าสวยหรือยัง อันนี้อาจจะยังนะ แต่ว่าเชื่อมือว่าทุกคนคนอื่นน่าจะทำได้ดีแน่ๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเล็กๆแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้เราทดลองทำเพื่อเอาไปเป็น prop ในช่วงนี้ และที่ขาดไม่ได้ <laughs> ขายอีกรอบ <laughs> ก็คือการใช้กล่องพลาสติกใสสำหรับใส่คัพเค้กได้ หก ชิ้น จะบอกว่าสวยมากๆ แล้วก็เหมาะสมในการใช้งาน ใส่เข้าไปในกล่องปุ๊บ ติดสติกเกอร์นิดหน่อยก็คือจบ Merry Christmas ได้เลย